เราจะดูยังไงว่าคอลลาเจนเนี่ยนะครับอันไหนเป็นคอลลาเจนที่ดีที่แท้นะครับอันไหนที่เป็นคอลลาเจนที่ไม่แท้อันนี้คือคอลลาเจนนะครับตัวของซูเปอร์คอลลาเจนของเรานะครับ กับอันนี้คือคอลลาเจนในท้องตลาด นะครับขายถูกก็จริงแต่เล็กกว่าเราเยอะครับนะครับของเราใหญ่กว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองให้ทุกท่านดูนะครับเพราะฉะนั้นคอลลาเจนของเราจะเป็นแบบนี้เลยครับ นะครับเป็นผงสีขาวเรามีช้อนให้ทุกท่านด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองใส่คอลลาเจนในน้ำดูนะครับอันนี้คือซูเปอร์คอลลาเจนของเรานะครับ ตัวนี้คือของท้องตลาดทั่วไปนะครับ เป็นผงเหมือนกันเลยนะครับแต่เราไม่รู้ว่าเขาทำมาจากอะไรสีเหมือนกันเป๊ะเลยครับนะครับใกล้เคียงกันหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งนะครับอยากบอกทุกท่านว่าคอลลาเจนที่ดีเนี่ยนะครับถ้าลงไปแล้วนะครับลงน้ำแล้วมันไปนอนก้นเลยทันทีเนี่ยนะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่าคอลลาเจนนั้นใส่เขาเรียกว่าสารทำละลายมันเลยทำให้ตัวคอลลาเจนเนี่ยเทลงไปแล้วลงไปถึงเขาเรียกว่า นอนก้นเลยทันทีนะครับสังเกตดูคอลลาเจนของเราเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆละลายลงไป นะครับค่อยๆลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคนไปพร้อมๆกันนะครับ เพียวคอลลาเจนเนี่ยนะครับคอลลาเจน 100% เนี่ยเขาเรียกว่าจะใช้เวลาในการละลาย สักครู่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเขาเรียกว่าใช้วิธีการคนไปเรื่อยๆก่อนนะครับมันจะค่อยๆทำละลายไปนะครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้ ดูจากตามันไม่ได้ต่างกันเยอะ นะครับ แต่เดี๋ยวเราคนไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราทดสอบดูเดี๋ยวเราจะเห็นความต่างครับ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือคอลลาเจนทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตัว Time Lock Super Collagen ของเราเนี่ยครับ ต้องใช้เวลาประมาณคนสัก1นาทีครับให้มันแตกตัวเพราะมันคือคอลลาเจนแท้นะครับแล้วก็ไม่ใส่สารเคมีในการทำละลายเพราะฉะนั้นมันจะต้องเขาเรียกว่าใช้การคนหรือการเขย่าก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ทุกท่านถนัดเลยครับ นะครับอย่างผมเนี่ยผมไปใส่อย่างอื่นผมก็เขย่าเลยครับเพราะมันเข้าง่ายกว่า นะครับ เดี๋ยวเรามีสาธิตให้ทุกท่านดู นะครับ เนี่ยครับอีกเจ้าหนึ่งก็ละลาย ช้ากว่าเรานิดนึง นะครับ ก็ สีน้ำก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับเพราะจริงๆเองในส่วนผสมที่มันเป็นแป้งกับคอลลาเจนเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะครับเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะไม่รู้ครับว่าอะไรคือแป้งอะไรคือคอลลาเจน นะครับ รู้สึกของเขาจะละลายช้ากว่าเราอีกนะครับ แต่คอลลาเจนนะครับเมื่อไหร่ที่เราชงละลายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันเขาเรียกว่าพอเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับมันจะมีความใสของตัวมันเอง นะครับ อันนี้ของเราละลายหมดแล้วครับเดี๋ยวผมมาคนอันนี้ให้ละลายก่อน ชงแบบนี้แล้วอยากทานกันหรือยังครับผมเองนี่อยากทานเลยนะครับเนี่ย ไม่มีกลิ่นไม่มีสีครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีปกติทั่วไปเลยนะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับมันก็เขาเรียกว่าจะทำให้ พอเราทิ้งไว้นิดนิดหนึ่งครับมันก็จะใสขึ้น นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไม่ทิ้งแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาเราน้อยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะดูว่าคอลลาเจนตัวนี้ผสมแป้งลงไปหรือเปล่านะครับวิธีการคือเราจะใช้เขาเรียกว่าไอโอดีนนะครับในการหยด test ลงไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมหยดพร้อมๆกันเลยอันนี้คือตัวที่เป็นคอลลาเจนยี่ห้ออื่น นะครับ อันนี้คือคอลลาเจนของเรา ซูเปอร์คอลลาเจน วิธีการเดี๋ยวผมคนอันนี้ก่อนแล้วกัน นะครับแล้วเดี๋ยวดูของเรานะครับ อยากทานไหมครับแบบนี้ เป็นผมไม่ทานเลยนะครับ ดูสิครับมันมีอะไรอยู่ข้างในล่ะครับอันนี้นะครับแล้วดูของเราครับ นะครับเมื่อไหร่ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น pure คอลลาเจนเป็นคอลลาเจนแท้ๆนะครับเขาเรียกว่าไอโอดีนเองเนี่ยมันก็จะกลายเป็นใสเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้วิธีการพิสูจน์คอลลาเจนแบบง่ายๆ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยากให้ทุกท่านเขาเรียกว่า เอาไว้เผื่อไปดูครับว่าบางยี่ห้ออาจจะมีผสมแป้งนะครับบางคนต้องบอกว่าเราเจอทำไมราคาถูกจังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่